พาไอวี่มาตะลุยหิมะเข้าเมืองดิสนีย์แลนด์บุกดิสนีย์แลนด์ที่อยู่ในประเทศไทยเรานี่แหละ งานคริสต์มาสปีใหม่ปีนี้ลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เข้ามาในธีมดิสนีย์
สาวกอย่างแม่กับไอวี่จะพลาดได้ยังไงคะ
เราไม่ได้มามือเปล่าวิตามินแมวเลีย
เตรียม
วี เอฟ Core มาแจกให้พ่อแม่บ้านอื่นกันมาถึงงานไอวี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะก่อนจะไปถ่ายรูปก็แวะเติมพลังซะหน่อย
ด้วย ค่ะ วิตามินแมวเลียตัวนี้
ของโปรดเขาค่ะรองว่าวันนี้ไม่วีนแน่นอนนี้เราถือว่าใกล้เคียงกับดิสนีย์แลนด์มากที่สุดแล้วค่ะบูธร้านค้าต่างๆเขาก็จัดเป็นธีมดิสนีย์กันหมดเลยค่ะที่แอนมาคนค่อนข้างเยอะเลยค่ะไปสักพักเจอแม่แมวเหมือนวีก็แบ่ง
รับ อัน วัน เดิน ไอกัน
วี เอฟ Core ให้ด้วยค่ะ ไปให้น้องๆที่บ้านคุณพ่อเขาอุ้มน้องหมามา
อันนี้ ก็เลยให้ วี เอฟ Core Bar
สูตรเนี้ยที่เราไปแจกทุกคนจะเป็นสูตรบำรุงเลือดทางแบรนด์เวซิโนกำลังมีโครงการดีๆค่ะ
ตอนนี้ เขาว่า
ชวนน้องๆมาบริจาคเลือดโรงพยาบาลสัตว์มอเกษตรเลือดเท่ากับให้โอกาสก็เลยถือโอกาสแจกให้น้องๆก็ประชาสัมพันธ์โครงการเขาด้วยค่ะต่อไปเรื่อยๆไอวี่ก็ไปเจอพี่เอลซ่าด้วยค่ะ
ที่ ให้ แล้วก็ แล้ว เดิน
น่ารักมาก
เขามี
character แบบนี้มาเดินให้ถ่ายรูปด้วยนะยายวีก็สนใจลูกโป่งค่ะ
แล้ว
หนูเป็นแมวนะลูกก็ไปหลอกขอ
อันนี้
วี เอฟ Core ของพี่เขาอีกดูยายวียกมือไหว้เขาใหญ่เลยค่ะบ้านอื่นเป็นไงไม่รู้ทางเนี้ยชอบมากก็สนใจสิ่งต่างๆแล้ววันนี้ยายวีคือสู้กล้องมากค่ะพี่มาขอถ่ายรูปคือไม่งี่เง่าเลยเป็นผลประกอบการมาจากแมวเลีย
ดู แมว แต่ แล้ว แล้ว ค่ะ น่าจะ วิตามิน
วี เอฟ Core นี่แหละค่ะ ทานไปเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวิตามินได้ไปต่อคิวเข้าบ้านสติชด้วยบอกว่าคนเยอะมากเยอะไม่ไหวค่ะ
แล้วแม่ก็ได้ จะบอก คน วันนี้
ขอตัวกลับก่อนถ้ามีโอกาสที่คนน้อยๆกว่านี้จะพามาอีกนะ
ไว้